ให้ EEC มาฟังด้วย ว่าเอ้ยถ้าคุณประกาศพื้นที่สักสองทั้งยี่สิบไร่พอไม่ต้องไปรอทั้งคนนะยี่สิบไร่ คือถ้าคุณประกาศให้เราเป็น wellness จริงคุณไม่ต่ำกว่าสามสี่แสน ต่อคนเลยนะครับ จากการที่ไปดำน้ำอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรเลย นี่คือหนึ่งตัวอย่างที่อินโดนีเซียอย่างที่เราไปเนาะน้องสี แต่ละเดือนข้าราชการนะเนาะผมกำลังบอกนิดว่าเขาเริ่มเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เนี่ย เราควรจะต้องจัดตั้งสมาคมอะไรแค่สองคนเลยวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่เสียเวลา present เรื่องเราอยากทำอะไร แล้วก็ขอคำเสนอนะครับต่อเลยนะครับก็ ท่านนายกวันนี้ท่านติดภารกิจนะครับก็ยังยังใช้นโยบายเดิม นะครับเห็นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเนาะ โลกโลกที่เราเห็นเนี่ยเราเดินไปเห็นต้นไม้เนี่ยคุณจะเจออะไรที่คุณไม่เคยเจออยู่บนโลกเลยนะครับฉะนั้นทำอย่างไรให้ภาพผมบอกเลยนะครับต้องอย่าลืมท่านเลยเนาะท่านเป็นคนผลักดันจริงๆนะครับก็ได้ท่านนพณัฐเนี่ยมาช่วยผลักดันเรื่องของการติดต่อประสานงานกับ อันนี้คือเมนหลักผมเป็นที่ปรึกษาวิทยาศาสตร์ด้านพลังงานนะครับหมวกไม่ได้นอนเลยครับ ไม่มีเงินเดือนเลยสักบาทเลยผมบอกวันนี้เลยนะครับ ทำเพื่อตัวเองใช่ไหมใช่ อยากให้ทางสมาคมหรือชมรมเนี่ยสามัคคีอย่างเดียวผมขออย่างเดียวสามัคคีผมไม่ได้ ไปวันๆนึงนะครับแล้วก็หลังจากพอที่เกิดเร็วนะครับนี่ผมอธิบายนิดนึง แต่ขอโทษครับมูลค่าแสนล้าน ผม อันที่หนึ่งเนาะก็วันที่เจ็ดเดี๋ยวเราจะมีงานใหญ่ตัวหนึ่งนะครับผมอธิบายทีหลังนะครับเอออยากได้อย่างนี้ครับ คนไทยทุกคนจะเป็นเจ้าของที่นี่ครับ เราก็อยากทำสวนเราให้สวนดอกไม้ต้องมาที่นี่ครับ ซื้อ charter flight มานอนจ่ายคืนละสองหมื่น ผมอยากได้คืนละสองหมื่น ครับเป็นตัวทำให้เกิดโลกร้อน วิธีการเร่งมันเนี่ยนะฮะผมว่าเราต้องเข้ากลับไปปรับปรุงใต้ทะเลย ยกมือกับผมนะผมจะเป็นแรงหนึ่งให้ นะ อันที่สองก็คือเรื่องบ้านที่อยู่ในทะเล เอ๊ะทำไมเราชายขอบฝั่งเราเนี้ยไม่ต้องขอบเนาะทำไม มาลงทะเบียนมาจากนู่นแต่ละยูนิตเขาต้องการนะฮะลงทะเบียนต่างประเทศจ่ายตังค์ก่อนแล้วมานะ
ดรธัชพลนะครับแล้วก็คณะนะครับจาก EEC นะครับ ก็ ชุมชนเราครับได้ทำการท่องเที่ยวดำน้ำในแสมสารนะครับ โดยที่ มีการพาลูกค้านักท่องเที่ยวครับจาก ส่วนต่างๆนะครับ ไปท่องเที่ยวโดยใช้ บุคลากรครับในชุมชนนะครับ แล้วก็เป็นของเราเป็นธุรกิจแบบ local business นะครับก็ บรรยากาศของท่าเรือครับส่วนมากในชุมชนเราก็จะเป็นลักษณะลักษณะของท่านะครับ มีการก่อนที่จะออกบนท่าเรือครับ แล้วก็ลงสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ ให้คนได้รู้จักแสมสารมากขึ้นครับ ครับที่ท่าเรือก็จะเป็นลักษณะมีการถ่ายรูป
สมาร์ทอบตแสมสารแล้วท่านเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้วันนี้ประทับใจมากครับ เพราะว่าเห็นความเห็นความก้าวหน้าของโครงการนะฮะจากวันแรกที่เราคุยไปเนี่ยเราก็ได้แต่ concept นะครับว่าเออมี concept ในการพัฒนาโดยใช้แนวทางในการพัฒนา smart smart community คือชุมชนอริยะอัจฉริยะนะฮะพอวันนี้เข้ามาเนี่ยพบเลยว่ามันมีการขับเคลื่อนหลายส่วนแล้วที่มันจะทำให้เกิดความเป็นรูปธรรมนะฮะไม่ว่าจะเป็นการ smart ในเรื่องการรักษาทรัพยากรนะฮะ อนุรักษ์ท้องทะเลนะฮะมีการทำสวนป่าใต้ทะเลนะครับมีการพัฒนาท่องเที่ยวพัฒนาการดำน้ำนะครับอุตสาหกรรมดำน้ำเนี่ยแล้วก็ smart ด้าน energy ก็คือตอนนี้มีการติดต่อที่จะเอากังหันลมมาใช้ในการทำพลังงานนะครับแล้วก็เรื่องของโซลาร์เซลล์ด้วยนะฮะ รู้สึกว่าทุกอันเนี่ยมีความคืบหน้านะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือความร่วมมือของของชาวแสมสารเนี่ยดูแลประทับใจมากเพราะว่าไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นท่านนายกอบตนะครับท่านรองนายกนะครับท่านที่ปรึกษาท่านปลัดเนี่ยมีส่วนร่วมในการผลักดันให้เกิดโครงการนี้ครับต้องขอชื่นชมมากเลยครับ
ครับท่านวิจารณ์จึงจะฝากถึงหน่วยงานอื่นๆในพื้นที่ EEC ครับ
ครับต้องต้องเรียนว่าโครงการนี้เป็นต้นแบบอันหนึ่งนะครับในการพัฒนาเรื่องชุมชนอัจฉริยะของเรานะครับซึ่งโครงการนี้จะทำให้ชุมชนที่อยู่ในภายใน อี ซี ทั้งหมดเนี่ยสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจของตัวเองนะฮะให้ประชาชนที่อยู่ภายในชุมชนเนี่ย มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้ที่ดีขึ้นมีสังคมที่ดีขึ้นนะฮะที่สำคัญคือพอรวมกันแล้วเนี่ยจะทำให้พื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของประเทศที่จะสามารถขับเคลื่อนประเทศให้ สามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้นะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ